หลักล้านบ่
หลาน
มันเป็นยังอ่ะ
ผู้ใหญ่ละเขาแก่หลานเป็น
น้องหยังเนี่ย
ขวัญเขา
อายุกี่ขวบเนี่ย
หา
อืม
มันก็ ล่มบ่หลาย ไม่เป็นไรเอาหมอมานี่หมอฉีดยารถมาคล้องนี่ นั่น
เจ็บไหมครับ
แม่นเบานี่นะ
เหรอเจ็บไหมครับ เก่งจังสู้ๆ
เจ็บไม่เจ็บ
หัวโนหัวโนเลยนะ
เจ็บ มันสียานย้อนคนเบาดีละ
เจ็บไหมครับ
แม่นเบาดีละ
เหรอเจ็บไหมครับ เก่งจังสู้ๆหัวโนหัวโนเลยนะ
เจ็บไม่เจ็บ เจ็บ มันสียานย้อนคนเบาดีละ
น้องก็ไปบิดคันเร่งรถก็เลยไปชนกำแพงนิดหน่อยแต่ว่าน้องเขาอาจจะมีโนตรงหัวอาจจะรบกวนเช็คหัวน้องเขาหน่อยแล้วก็
แม่น
อืม
พาลูกเช็คก่อนนะเนาะ
ขี่รถมาเอาก็อยู่ซื่อๆอยู่บัดนี้เอาจังไดอันบื้นรถก็ไปเลยบัดนี้
อืม
ไปเลยข่อยก็เฮ็ดหยังบ่ถือเอาสิกว่านี่สิกว่านั่นบัดนี้อันบักน้อยๆก็จับอันนั้นไว้บัดนี้จับไว้แม่มันก็จับไว้บัดนี้
อืม
ก็ไปน้ำกันเลยเขาแก่นี่
อ่า มา
ข่อยก็เฮ็ดหยังบ่ถือข่อยก็ตะลึงแข็งคือกันล่ะหั่น
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายมานับกันบ่
มาน้ำกัน
ทั้งหมดกี่คน
นี่แหละสี่คนนี่แหละ
มีไผแน่
มีข่อยยายหลานข่อยสองคนแล้วก็แม่มันนี่ล่ะ
บ่ มาจากไส
ข่อยลงแล้ว
อืม
ลงแล้วข่อยสิเอานี่ลงแล้วอันนี้ก็บ่อยากลงบัดนี้อยากไปน้ำแม่บัดนี้
อืม
อันกับ บิดตัวบิดตอนแรกนึกว่าแม่มันเนาะ
อืม
นึกว่าแม่มันเอา ว่ามันขาดมันสิช่วยจะอีหยังหั่นแหม่
อ๋อ
มาล้มก็สิมาล้มอยู่อันวันเด็กโรงพักก่อนแหม่ โอ้ย
<laughs> มาจากไสเนี่ย
มาแต่ซอยสันติพุ่นน่ะมาแต่อันโอ้ศาลปู่ย่า
อ๋อไปเที่ยวศาลพระยาแล้ว
กันบ้านอยู่ซอยสันติ
อืม